โอ้ย
สวัสดีค่ะอ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินหูตึงหูตึง อ้าวครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ถึงร้านพี่ชายแล้วครับผม เดี๋ยวโทรหาพี่ชายแป๊บนึง ฮัลโหลครับพี่ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ร้านแฟชั่นนะครับผม
นะครับ
อ๋อสแกนด้วยครับผม เป็นไงครับผม
ครับปกติครับขออนุญาตดู
อ๋อแล้วปกติใช่ไหมอ๋อโอเคได้ครับผม เรียบร้อยครับผม ผมก็มีอาวุธนะตรงนี้อาวุธชั้นนี้เลยสวยไหมพี่ โอเคนะผมขอบคุณมากครับผม ว้าว
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up.
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมนี่ สวัสดีทุกคนเลย ขอแบบ อันนี้น้องผม ครับผมจะ เข้าในแป๊บนึงนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาเดี๋ยวเราไปหาพี่ต้นนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ร้านพี่แฟชั่นนะครับผมนี่ดูตัวอย่างสาวๆเป็นไงอ่ะเพรียบพรึมนะผมไปที่อยากจะมาก็ลองเข้าไปดูใน Facebook และ YouTube ได้นะครับผมไปกดกระดิ่ง แต่พี่ผมอยู่ไหนวันนี้ อ้าวพี่สวัสดีครับผมพี่ต้นนี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายสุดที่รักของผมนะครับผมวันนี้
ไงบ้างครับน้องแม็กครับ
ก็ช่วงนี้สบายสบายของขาดนิดหน่อยพี่ไปมาหาพี่หน่อยให้พี่แนะนำหน่อย
โอ้นี่แหละเรามาเติมเต็มในสิ่งในชีวิตเราที่นี่ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับผมพี่
Battle ครับผม
Battle คืออะไร
Battle คือเครื่องหมายสัญลักษณ์จากตามรูปร้านแล้วก็คือเราก็ต้องการปะทะในเมื่อการปะทะเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาคุยกับน้องๆเขาเพื่อปะทะกันใช่ครับ
เห็ นโลโก้มันเป็นโล่มันเป็นดาบ
มันมีทั้งป้องกันมีทั้งรุกทั้งรับครับผม
อ๋อเหรออย่างนี้ผมก็มีดาบพี่จะดูปะล่ะ
ใช่ครับ โอ้โห
ดาบจ่าด้วยเห็นพี่ส่งไลน์กรุ๊ปมาแหม
ล่า
เสื้อแดงแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลย
ตายเป็นเครื่องแบบครับเราอ่ะจะมีสไตล์ที่เขาดีไซน์ออกมาก็คือแบบอยู่ในภูมิประเทศของประเทศไทยที่ได้ทั้งแบบ
อ๋อ อ๋อ
ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมเอางี้ลองดูยูนิฟอร์มของร้านก่อนดีกว่า
จริง นะครับสวัสดีค่ะ อะไรไม่ได้ยินเลยอะไรนะอะไรไม่ได้ยินเลย
นี่ครับน้องเปิ้ลนะครับผม ครับผม
ไม่ได้ยินเลย
โอ้ย
สวัสดีค่ะอ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินหูตื้อหูตื้อ
Oh my god! Wow!
ขอชมเล่าหน่อย เอากลับบ้านเลยไหมคะ
เห็นแล้วเราอ่ะเห็นแล้วเราอ่ะ เป็นไงบ้างพี่ชุด
ฮะ
ไงบ้างพี่ชุด
เครื่องแบบของร้านเราครับเพราะว่าทุกอย่างมันคือต้องดุดัน battle คือการปะทะอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ แดงแดงขาวๆเลยเก๊
ใช่ครับ
แล้วแต่ร้านพี่แบบสุดยอดมาก
บรรยากาศก็คือมันจะเป็นเหมือนโซน outdoor ร้านบางร้านหรืออะไรเงี้ยก็คือจะเป็นแบบเป็นปิดก็คืออากาศจะอึดอัดนิดนึงแต่นี่ก็คือมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือบรรยากาศมันก็เหมือนถ่ายเท
อ่า เออ ใช่ แต่ลมแบบ
เหมือนเป็นนั่งกินชิลๆอะครับผม
ลมเข้าตลอดเลยนะร้านพี่ลมเข้าตลอดเลยฮะ
ใช่ตรงเนี้ยก็จะมีโซนเล่นบูด้วยแล้วก็ดนตรีสดเล่นบูเนี่ยเวลาน้องๆเขาไปเล่นกันแล้ว
อ่า ยังไง
โคตร happy เลยครับ
happy ต้องปี้ป่ะ
ไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อยังแค่
เราต้องไปคุยกัน
happy เฉย
ทุกอย่างเราต้องมี story เราต้องมีเรื่องราวกันเราต้องมีการทำความรู้จักกันครับผม
อ๋อ อ๋อ ได้เดี๋ยวผมไปดู ตอนไหน การเลือกไม้คิวแล้วผม ต้องเลือกจากที่หำตัวเองใหญ่อันนี้คือหำใหญ่เดี๋ยวหำยาว
กว่านิดเดียวเอง
ก็มีหำสั้นไง เฮ้ยเบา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  เฮ้ย หอย พลังหอยพลังหอย โอ้โหเจ็บพลังอะพลังหอย ส่งตัวแทนให้เราแทง อ้าว
ได้คู่กันมาฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ
เอาตรงนั้นแหละ เอ้ยมองไม่เห็น
วันที่ยังจะพออยากจะขอเวลาได้ไหม
อ้าวมา
ดูแล้วหน้าเราจริงจัง
ถ่ายก้นถ่ายอะไร
มา
พี่คาด
โอเคเอาเรื่องไปสนุกสนุกแล้วกันครับ
ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูมา
จะได้รักกัน
เออ เฮ้ย เฮ้ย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  อาชีพอาชีพ ไอ้หนู
สายเปย์ของเราเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ไอ้ผู้ชนะคือใคร ต้นเท แจกแจกแจกไปเดี๋ยวเราไป เจอกันที่โต๊ะแล้วผมอันนี้ก็คือกิจกรรมภายในร้านนะครับผมใครที่แบบว่า เหงาเหงาหรือว่างๆหรือไม่มีอะไรทำก็มาเล่นกับ PR ได้เนาะลองดูนะผมก็มาเล่นได้ ครับผม ว้าวหนังครับ สวยเท่าไหร่เราอะ
34 24 32ค่ะ
คำว่า34อยู่ตรงไหนครับ
34ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้คือ34อะไรคือ22
24 ไอ้ 24
24 24ตรงไหน24คือตรงนี้
ใช่ไอ้24
และไหน
32
32แค่ รู้ไหมว่าสเปคผมเลยสเปคผมตรงไหนว่าตรงนี้ การเลือก PR นะผมการเลือก PR ที่เราจะมานั่ง drink ด้วยคนนะครับผมเราเลือกตามใจของเราเลยนะผมไม่ว่าคุณจะชอบสเปคประมาณไหนนะครับผมส่วนผมแล้วชอบสเปคแบบว่าตัวเล็ก มีก้นนิดนึง ตัวเล็กคืออะไรรู้ป่ะตัวเล็กคือน้ำหนัก ผมสามารถอุ้มได้รอบห้อง ส่วนมีก้นนะ เน้นตีเน้นตีพี่ตุ้นเราเน้นมากเลยนะนี่เราใส่อะไรมาเนี่ย
หมายถึงอะไรคะ
ให้พี่เช็คของได้ไหม นี่สายเดี่ยวด้วยสายเดี่ยวด้วย เห็นนะผมนี่
เหมือนจีสติงหรือเปล่า
ฮะ
จีสติง
เข้าวินบ้าล่ะ ถ้าเข้าวินพี่ดึงเลยนะพี่ดึงเลยนะการเลือก PR ก็เราก็เลือกตามใจเราอะสเปคกับเราอะไรเงี้ยแต่ต้องเลือกดีๆนะเช็คของก่อนก็ได้ให้เขาแนะนำตัวว่าชื่ออะไรเงี้ยฟังจากน้ำเสียงว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่างเช่นเนี้ยเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อดาวนี่ค่ะ
เรียกพี่แม็กจ๋าดิ
พี่แบงค์จ๋า
นี่โอ้โหอีกที
พี่แบงค์จ๋า
โอ้โหเป็นคนที่ขี้อ้อน ขออีกทีได้ไหมต่ออีกได้ไหมขออีกยกได้ไหมดิเป็นคนที่อ้อนนะผมลองเลือกที่แบบว่าถูกใจนะผมเอาถูกใจจริงๆนะสำหรับคนนี้นะผม ใจมากนะผม นี่มีแบบ หุ่นดีซิกแพค นี่ ลงมาอีกหน่อยก็จะเจอทำแพ้
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แล้วผมมา โอเคก็ประมาณนี้นะผมขั้นตอนแรกนะผมอ่ะพี่ต้นว่าไงสเปคของพี่ต้น
แต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกผมชอบหุ่นก่อนเราก็จะดูหน้าตาการคุยกันแบบเอ้ยโอเคเราจูนกันติดไหมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเราจะไม่จูนกันอย่างนั้นครับผม
อ๋อเดี๋
เรา
ยวช่วยเหรอ
คุยในเรื่องของแบบ relation ในการคุยแบบเรา happy ไหมที่ในหนึ่งวันเนี่ยเราให้ดื่มเขาแล้วเขาจะอยู่กับเราในเวลาที่แบบยาวนานเหมือนเป็นการหาเนื้อคู่เลยครับผม
เรียกมาได้ไหมเรียกมาได้ไหมเรียกมาได้ไหม
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรอเรียกมาอย่างนี้เรียกมาอ๋อเอา
นิ้วชี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ
ติดงานนะผม
เดี๋ยวผมขอทำ site survey ก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้ดูครับว่าผมชอบสเปคไหนแนวไหนอะไรยังไง
ได้ครับผมจัดไปครับผม มา บอก โอเคครับผม อยากสบายไหม
อยากค่ะ
เรามีรถยัง
ยังไม่มีรถ
เอาพี่ต้น มีบ้านยัง
ยังไม่มีบ้าน
อ๋อพี่ต้นมีเรือ
ยังค่ะ
ยอช
อ๋อนึกว่าเรือดำน้ำ
เอาพี่เฮ้ย อยากเอารูปไหมมาเอากับพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะทำให้เอาแฟนหรือจะเอาเกี่ยว
อ๋อมีท่าด้วย
ใช่ชอบท่าไหนขอบคุณค่ะ
ชอบท่าไหนมันก็ต้องมีท่าที่ชอบหรือไม่ชอบด้วยใช่ไหม
ใช่ชอบท่าไหนท่าน้ำ
ท่าน้ำยังไงคะ
นะเอากันที่ท่าน้ำอ่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้เราขายเยอะไหมช่วงนี้
เยอะนะคะ
เยอะไหมขายดียังไงอ่ะที่นี่
ที่นี่เหรอคะ ดื่มละ130ค่ะ10ดื่มนั่งได้
นั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งข้างๆค่ะ
ไม่เอานั่งที่รถได้ไหม
จะให้นั่งตรงไหนคะ
นั่งที่รถพี่
อินคา
อีกค่ะพี่ชอบแบบว่าสปริงเด้งๆหน่อยอะไรเงี้ย
มา
อันนี้รางวัลรางวัลรางวัล รางวัลรางวัล เรามีกี่ข้างนมเรามีข้าง นมกินแล้วสองข้างใช่ไหมอ่ะมาก้มมาก้มมา
มีสองข้าง
เรานะครับผม เด็กดิ้งมานั่งชงให้เรานะครับผมเราก็ให้สินน้ำใจเล็กน้อยไปนะ เพื่อซื้อใจน้องๆไปน้องๆเขาก็ทำงานเหนื่อยนะเราอย่าไปเอาเปรียบเขา มึงก็ลวนลามเขาอ่ะมึงก็ต้องให้ทิปเขาหน่อยอ่ะ20 20 บาทก็ยังดีใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
แหมมึงก็ได้หอมปากหอมคอได้โดนนมเขาแหมนมเขาทำเป็นหมื่นมึงให้20 บาทมึงก็ให้ไปเถอะนิดหน่อยก็ เมื่อกี้เห็นเขาชงดีก็ตบละไว้ให้เขาไปหน่อย ดีไหม
ครับ
อย่างเงี้ยครับเป็นการซื้อ เป็นการให้เกียรติเขาไปอ่ะนะใช่ใช่เขาเรียกว่าการลงทุนที
เป็นการดีต่อใจครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับผมไม่เป็นไรเราทำไปก่อนครับ
ใช่ผม อ่า
Give and take
อ่า
ผมเชื่อว่า solution นี้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็น
ใช่
real ครับผม
ใช่มันอาจจะมีความเสี่ยงแต่ผมว่า
ใช่ครับ
มันก็คุ้ม
ทำไม Big Ass ถึงต้องร้องเพลงอะไรนะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอ
อ่า อันนี้พี่แอนลอง
ลอง
ก็ประมาณนี้นะร้านลาบแบบนั่งชิลมันก็ทำให้เราเพลินๆทำให้เราหายเครียดหรือว่าเรามีปัญหาที่บ้านหรือว่าที่ทำงานเนี้ยเราลองมานั่งร้านแบทเทิลดู
ครับ ครับ
มองอะไรที่แบบว่าสร้างสรรค์สร้างสิ่งสวยงาม
ครับ
เราอาจจะได้กลับไปแบบว่าเราอาจจะได้แบบว่า ความคิดที่ดีหรือสมองที่ดีหรือว่าการทำงานที่ดีของเราจริงปะ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับบางทีนะเรามานั่งกินเหล้ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยโต๊ะใกล้ๆกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นการเหมือนเรามีเพื่อนมี connection ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วด้วยครับผม
ใช่ อ่า ใช่ใช่ แล้วส่วนมากส่วนที่น้องเนี้ยเขาแค่ดีมากนะอารมณ์เหมือน feel แฟนเลยนะ
อันนี้ feel แฟนครับผมบอกเลย Battle ของดีครับผม
ใช่ ของดีคือชื่อว่าของดีต้องแบทเทิลนะผม
ร้านอยู่ตรง เกษตรนวมินทร์ครับแล้วก็เข้าซอยวอเตอร์ไซค์เข้ามาครับผมแต่ถ้าเกิดเรามาจากเส้นเกษตรนวมินทร์จะแยกตรงเลียบด่วนแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกเลยครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้านแบทเทิลนะครับอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับผมกับสาวๆที่น่ารักนะครับผมอยู่ในแถวนี้หรือผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะครับ รถน้ำนะรถน้ำ
เรา
เดี๋ยวมาดิ
เราเป็นแบบธรรมชาติของเราไปเลย
ธรรมชาติด้วย
อ้าวธรรมชาติ
อ่า
ผมบอกพี่บอกว่าธรรมชาติ แม่จ๋ากินนมหน่อยนะ แม่จ๋า แม่จ๋าดูนมหน่อยจ้า ชื่ออะไรครับพี่เรา
พี่ดาว
ชื่อดาว ชื่อดาว ใช่ใช่ แต่ตอนนี้พี่อยากจะเป็นหัวหนูมากเลยอ่ะ ได้ป่ะพี่
อะไรนะ
เขาถามว่าพี่เป็นตากล้องเหรอผมบอกว่าแต่พี่อยากจะเป็นผัวหนูมากเลย ได้ป่ะพี่ผ่านป่ะ
งั้นต้องเช็คของได้หนูเช็คของนี่เหรอคะ
นั้นได้พี่มีการเช็ค พี่ชอบเช็คกันน้ำหนัก
เช็คน้ำหนักเลย
ให้พี่เช็คน้ำหนักแล้วไม่ได้เสียวๆเลยนะเช็คน้ำหนักพี่อ่ะ
นี่เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เราถนัดไหม
เราโดดอุ้ม
ชอบโดดดึง